ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในส่วนของ dungeon ที่เปิดใหม่หลังจากเลเวล 60 นะครับ ในส่วนของ Dragon's Lair นะครับอันนี้จะเป็นดันย่อยๆนะก่อนที่จะไปถึง C Dragon นะเราก็ต้องผ่านดันย่อยพวกนี้นะ1 2 3 4 5 ดันนะถึงกับ 5 ดันเลยทีเดียว แต่ละดันมันก็จะมีในส่วนของโหมดง่ายแล้วก็ยากนะครับในส่วนของยากผมคาดว่าน่าจะเพิ่มส่วนของ item drop นะ แล้วก็เราเล่นได้เลือกได้โหมดใดโหมดหนึ่งนะพอเราเล่นแล้วก็รอบมันจะหายไปนะครับถ้าเราลงผ่านนะรอบลงดันก็จะหายไปนะครับ แนะนำมาเป็นปาร์ตี้นะครับ อ้าวเดี๋ยววันนี้ในส่วนของ trick เล่นๆนะคือไม่ใช่ trick สิจะบอกว่าเราจะมาทดสอบในส่วนของดันที่3นะดันภูเขาไฟนะ เดี๋ยวเราจะมาตีไอตัวก้อนหินลาวากันดีกว่านะไปพร้อมแล้วก็ลุย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของดันที่3นะดันที่3มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทำการหลบ skill แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะแต่ผมจะมาเล่าในส่วนของดันที่2นะพอดีดันที่2มัน ผมไม่คิดว่ามันจะผ่านนะผมจะลอง test แต่มันกลับผ่านนะ ในส่วนของ Dragon's Lair ดันที่2นะครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะมันจะมีวัว2ตัวนะครับวัวตัวแรกวัวสีน้ำเงินถือปืนวัวตัวที่2นะไอ้วัวสีแดงถือขวานนะขวานหรือค้อนอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะ ถ้ามันอยู่ใกล้กันมันจะเป็นอมตะนะ เพราะฉะนั้นคือเราต้องมีคนลากไอ้วัวแดงกับวัวน้ำเงินเนี่ย ให้ออกห่างจากกันนะไอ้วัวน้ำเงินเนี่ยมันจะยืนอยู่กลาง map นะครับถือปืนยิงไปเรื่อยๆนะกลาง map แต่วัวแดงนี่จะวิ่งตามเราไปทั่วทั้ง map เลยนะ เราก็แค่ลากไอ้วัวแดงออกมา และก็แบ่งหน้าที่กันนะถ้าลงเป็นปาร์ตี้นะครับก็แบ่งหน้าที่กันนะว่าใครจะทำ damage ใส่วัวแดงใครจะทำ damage ใส่ไอ้วัวน้ำเงินนะ แล้วก็ที่สำคัญนะพยายามลดเลือดไอ้วัวแดงกับวัวน้ำเงินเนี่ยให้เหลือเท่าๆกันตลอดนะครับ วัวแดงเหลือ1หลอดวัวน้ำเงินก็ต้องเหลือ1หลอดนะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนแบบว่า ตีไปเรื่อยจนแบบว่ามันบังคับให้เราฆ่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ พอเราฆ่าตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะผ่านในส่วนของดันที่2นะแล้วผมจะเสริมในส่วนของเทคนิคเล็กๆน้อยๆในส่วนของ Dragon's Lair ไอวัว ด่านที่2นะคือไอตัวถือปืนใช่ไหมเวลามันยิงอ่ะมันยิงเป็นลูกกระสุนตรงๆกลมๆออกมาเป็นลูกไฟใช่ป่ะ เวลามันยิงออกมา มันจะทำให้ติด stun ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลย ถ้าเราอยากทำ damage ใส่ตัวแดงง่ายๆใช่ป่ะ เราเห็นไอ้ตัวน้ำเงินอ่ะ ไอ้ตัวถือปืนใช่ป่ะ ไอ้วัวถือปืนนะ มันยิงลูกกระสุนออกมาใช่ป่ะ เราพยายาม ลากไอ้วัวตัวสีแดงไปโดนลูกกระสุนแล้วมันจะติด stun แทนเรานะครับ แล้วพอมันติด stun มันก็จะติด stun นานนานพอสมควรนะทำให้เราแบบว่าตีมันฟรีๆได้เลยนะ ในส่วนของดันวัวนะ พอเราผ่านของดันวัวง่ายๆแล้วนะ เราก็จะมาพบกับในส่วนของไอ้ก้อนหินลาวาตัวนี้นะ ก้อนหินลาวาตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะ เทคนิคเราก็แค่โจมตีมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ แบบว่าหลบ skill มันไปด้วยนะ ในตัวมันก็ไม่มีอะไรมาก skill มันก็มีหลาย skill นะ มันมี skill บังคับตายอยู่ประมาณ2 skill นะครับ เป็น skill วงกว้างมาก ถ้าเราทำไม่ทำตามเงื่อนไขที่มันบอกนะ หรือหลบ skill ตามที่มันบอกนะ เราก็จะตายกันนะครับ เราจะเสริมในส่วนของ การเกิดนะ การกดเกิดในส่วนของดัน Dragon Lair นะ สามารถเกิดได้3ครั้งนะ สูงสุด3ครั้ง ถ้าเกิดครั้งที่4คือเรา ถูกบังคับออกจากเกมนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปใกล้ๆบอสตายเลยดีกว่านะ ในช็อตนี้เราจะเห็นเส้นกลางๆนะ ที่พื้นที่ขาวๆนะ พื้นที่โล่งๆนะ ไม่มี skill สีแดงนะ ให้เรายืนระหว่างกลางช่อง skill นะ เราจะรอดจากการตายของ skill บอสตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เน้นย้ำแล้วก็ดู จับตาดู skill บอสให้ดีๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะ <coughs> แต่ถ้าเราหลบไม่ทันจริงๆก็ต้องยอมตายแล้วกดเกิดนะครับ skill ลูกไฟนี้เวลาบอสมุดดินก็พยายามไปอยู่ข้างหลังมันนะครับ เราจะทำ damage ฟรีๆใส่บอสได้เลย อันนี้เราก็ทำ damage ใส่บอสไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้บอสก็เหลือ5หลอดแล้วนะ ประมาณ5หลอดแล้ว แล้วผมคาดว่าน่าจะประมาณ4หลอดมั้ง บอสมันเริ่มจะใช้ Ultimate Skill อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ในระดับความยากของดันนี้ก็ยากในระดับหนึ่งนะ ถ้าจะแบบว่าลงโซโล่ จะลืมบอกเลยว่า ในส่วนของดากอนเรียนะครับ เวลาของม่วง drop รู้สึกว่ามันจะให้ทอยลูกเต๋า เพื่อสุ่มกันนะครับว่าใครจะได้นะ อันนี้ถ้าใครอยากได้หรือใครไม่อยากได้ก็ต้องตกลงกันเองภายในปาร์ตี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากแบบว่า ไปแบ่งของกับคนอื่น ถ้าสามารถลงในส่วนของโซโล่ได้ก็ลองลงดูนะครับ บอสเริ่มใช้ skill จะเห็นในส่วนตรงนี้นะ พยายามทำตามเงื่อนไขที่เขาแจ้งนะ เพื่อดูดซับความเย็น ย้ายไปยัน ดูนะ ว่าเขาบอกว่าอะไรให้ทำลาย ไอคิตันนะ นี้เราก็ต้องพยายามและทำลายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันให้ทำลายแล้ววิ่งเข้ากลางเปล่า ผมว่ามันให้ทำลายแล้ววิ่งเข้ากลางนะ ดูจากทรงแล้ว แต่อันนี้ไม่ได้วิ่งนะ ก็ตายสิครับ อาจจะไม่เข้ากลางนะ อาจจะทำลายแล้วก็เห็นไอ้ภูเขาไฟที่มันพุ่งขึ้นมาป่ะ อาจจะให้วิ่งเข้าไปตรงนั้นนะ ทำละตีก้อนนึงแตกแล้วก็วิ่งเข้าไป ตีก้อนนึงแตกก็วิ่งเข้าไป น่าจะเอาประมาณนี้นะผมว่า เดี๋ยวต้องรอลองรอบหน้านะ เดี๋ยวต้องรอลองเทสดูนะครับ นี่ก็บอสก็เหลือ4หลอดแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ใส่เดี่ยวกับบอสไปเรื่อยๆนะ บอสก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เหลือประมาณ3หลอด skill ช่วงท้ายๆบอสก็จะไม่ค่อยได้ใช้ skill หรือออก skill นะครับ ถ้าเลือดบอส ต่ำกว่า5หลอดลงมาแล้วบอสก็จะเริ่มไม่ใช้ skill พวก ultimate อะไรนะครับ ก็จะตีพื้นธรรมดาออก skill พื้นๆนะ ทั้ง ตลอดทั้งเกมเลยนะ นี้เราก็แค่สร้าง damage แล้วก็ปิดเขาให้ได้ก่อนเวลาที่กำหนดแค่นั้นก็พอ บอสก็จะไม่มีการใช้ในส่วนของ skill ultimate หรือ skill ใหญ่ๆที่บังคับให้ตายใดๆอีกแล้วนะ ตั้งแต่เลือด4หลอดลงมา อันนี้ผมว่ามองว่าการลงปาร์ตี้น่าจะสะดวกกว่านะ เพราะว่าเพื่อความไว แต่ถ้าเราอยากได้ของก็โซโล่ครับ โซโล่อย่างเดียวนะ <laughs> ไม่แบ่งของใครนะ ใครที่ลงผ่านแล้วก็สามารถมาลงช่วยเพื่อนได้นะ มันมีรอบให้ช่วยเพื่อนอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันให้ช่วยได้กี่รอบ ต้องลองมาศึกษาดูนะครับ <coughs> อันนี้บอกก็ใกล้ตายเต็มที่แล้วนะครับ เหลือประมาณ2หลอด ในส่วนของรางวัลก็จะสุ่ม drop นะ ระหว่างม่วงกับทองนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสุ่ม drop ม่วงกับทอง หรือเปล่า แต่ ในจบดันที่ผ่านมา คือเราได้ในส่วนของ ม่วงมาตลอดเลยนะ ม่วงอย่างละ2ชิ้นนะ ตั้งแต่ดันแรก ดัน2 แล้วมาดันนี้คาดว่าน่าต้องได้ม่วงอีกนะ ตอนที่ลงคนเดียว มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะ ในการลงส่วนโซโล่บอสแต่ละดันนะครับ ก็พยายามจะใช้ฝีมือเต็มที่นะ พยายามจะผ่านให้ได้ทุกดันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะโซโล่ในส่วนของซีดากอนด้วยตัวคนเดียวนะ อันนี้ก็ <coughs> แต่ดูจากทรงดูทรงแล้วนะ ผมว่าดันต่อไปดันที่4นะ ที่ ลองไปสัมผัสมาแล้วก็ยากในระดับหนึ่ง คงต้องใช้ในส่วนของปาร์ตี้หรือเพื่อนร่วมทีม ในการช่วยปิดบอลนะครับ เพราะว่ามันต้องทำการสังหารเจ้าตัวกิ้งก่านะ 3 ตัวพร้อมกัน มันถึงจะผ่านด่าน มันจะมีเวลากำหนดด้วยนะ เวลาในการสังหาร ก่อนที่มันจะเกิดใหม่ ถ้าเราสังหารไม่พร้อมกัน มันก็จะเกิดใหม่แล้วก็เลือดเต็ม <laughs> อันนี้แหละงานหยาบที่สุด <laughs> ตอนนี้ บอสใกล้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ drop ดีกว่า บอสตายแล้วเราจะ drop ในส่วนของของม่วง แล้วก็จะทำการทอยลูกเต๋านะ ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทีมด้วย เราก็ต้องคุยกับเพื่อนร่วมทีมดีนะ ในเรื่องการแบ่งของรางวัล ในการแบ่งของรางวัลเราก็ต้องดูกันดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ คลิปสั้นๆ ไม่สั้นมากนะ ก็พอประมาณในระดับหนึ่งนะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอาจจะเป็นส่วนของ C Dragon หรือจะเป็นการแนะนำในส่วนของ100ชั้นนะ ก็คอยติดตามกันนะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแอดมินตุ้ยแล้วก็ทางพี่คิมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ